จังหวัดตากเปิดศูนย์อำนวยการและบริการนักท่องเที่ยวจังหวัดตากพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่อาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมเตรียมการจัดงานมิดไนท์สงกรานต์สองแผ่นดินแม่สอดเมียวดีซิสเตอร์ซิตี้ อำเภอพบพระจัดการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำและคณะกรรมการหมู่บ้านตามโครงการจัดตั้งหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ จังหวัดตากเปิดศูนย์อำนวยการบริการนักท่องเที่ยวพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณหน้าอาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดศูนย์อำนวยการและบริการนักท่องเที่ยวจังหวัดตาก ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยมีนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่อำเภอแม่สอด คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด วิทยาลัยการอาชีพแม่สอดโรงพยาบาลนครแม่สอดอินเตอร์เนชั่นแนล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเปิดครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อย คน โดยศูนย์อำนวยการและบริการนักท่องเที่ยวจังหวัดตากนี้ จะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และจะมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากว่าปัจจุบันอุบัติเหตุทางถนนเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและของทางราชการจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงงานเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา มีการใช้รถใช้ถนนในเขตพื้นที่จังหวัดตากจำนวนมาก เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและการบริการแก่นักท่องเที่ยว รวมถึงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดตากโดยหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ จึงได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์อำนวยการและบริการนักท่องเที่ยวจังหวัดตากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ขึ้น ณ บริเวณหน้าอาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากอำเภอแม่สอด โดยจะให้บริการตรวจเช็คสุขภาพ การปฐมพยาบาลผู้ป่วยเบื้องต้น บริการตรวจเช็ครถจักรยานยนต์ รถยนต์ บริการนวดแผนไทย บริการน้ำดื่มกาแฟ บริการรถกู้ชีพกู้ภัย ทางนี้เพื่อเป็นที่ประทับใจแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเยือนอำเภอแม่สอด
ครับ
ภารกิจศูนย์ตรงนี้นะครับเรายึดมั่นในเรื่องของเราจะคืนความสุขแก่ หนึ่งนักท่องเที่ยว สองประชาชนในเขตจังหวัดตากเองที่เดินทางสัญจรไปมานะครับโดยมีนโยบายในเรื่องของแนวคิดว่าจะตรวจทั้งสุขภาพคนตรวจสุขภาพรถยนต์สุขภาพคนก็คือเราจะดูแลสุขภาพของคนที่เดินทางนะครับเพราะระยะนี้การเดินทางอากาศร้อนจัดแล้วก็รถทางรถยนต์ค่อนข้างจะหนาแน่นเพราะฉะนั้นเราจะมีการดำเนินการเรื่องทั้งสุขภาพเรื่องนวดแผนโบราณการเอาใจใส่นะครับแล้วตรวจสภาพรถก็คือเราจะให้มาดูซิว่ารถยนต์วิ่งมาไกลๆเนี่ยสภาพเป็นไงไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ต่างๆนานานี่สองตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการรับแจ้งเหตุนะครับแจ้งเหตุก็คือเหตุด่วนเหตุร้ายต่างๆนานาและก็ถัดไปก็คือเรื่องศูนย์บริการข้อมูลในเรื่องของแนะนำแหล่งท่องเที่ยวรับแจ้งเกี่ยวกับ การค้ากำไรเกินควรหรือร้องเรียนร้องทุกข์ของศูนย์ดำรงธรรมก็จะมาไว้ไว้ที่นี่ด้วยกันนะครับแล้วก็ยังจะเป็นศูนย์ของเพื่อรับ นักลงทุนที่จะมาสนใจในเรื่องการมาลงทุนจังหวัดตากเพราะฉะนั้นอยู่บริเวณจุดนี้นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกสินค้าโอท็อปของจังหวัดตากเนี่ยก็จะมาไว้ที่จุดนี้เพื่อบริการและเพราะฉะนั้นศูนย์นี้จะเป็นศูนย์หลักของห้าอำเภอฝั่งนี้และที่จังหวัดตากก็จะมีศูนย์ที่หน้าศาลากลางจังหวัดตากและนอกเหนือจากนั้นทุกอำเภอจะมีศูนย์ใหญ่ที่บริการประชาชนซึ่งกำลังทั้งหมดจะบริการทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพลเรือนตำรวจทหารเป็นเจ้าที่จากโรงพยาบาลนะครับนักเรียนนักศึกษาจากช่างต่างๆอาสาสมัครจากมูลที่องค์กรต่างๆนานาแล้วก็กลุ่มโอท็อปนะครับซึ่งเราจะมีครบหมดทุกอย่างทุกประเภทแล้วก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนดูแลให้อำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและบางครั้งท่านอาจจะติดต่อโดยผ่าน คิว อาร์ Code ของจังหวัดตากก็ได้นะครับ ซึ่งยังมีช่องทางต่างๆในการขอข้อมูลและอำนวยความสะดวกด้วยและเราก็คงมีชุดเคลื่อนที่เร็วโดย การนำของหน่วยทหารที่จะไปบริการถึงจุดถึงที่หากมีเกิดเหตุด่วนร้ายร่วมกับองค์กรอาสาสมัครต่างๆและเราก็จะมีการประสานไปถึงอบตบ้านกำนันทุกพื้นที่ของห้าอำเภอฝั่งนี้และสี่อำเภอของฝั่งจังหวัดตาก
ท่านครับเอ่อ ช่วงนี้รถประเทศเพื่อนบ้านเข้ามามากท่านมีมาตรการอะไรดูแล
ก็คือรถการเดินทางไปวันนี้นะครับเราต้องดูมาตรการเรื่องของ คนเมียนมาที่เดินทางกลับแล้วก็ต้องอำนวยความสะดวกในเรื่องของตัวคนเข้าเมือง นะครับแล้วก็รถรถที่เกี่ยวกับการขนส่งนะครับหรือรถโดยสารรถตู้รถต่างๆซึ่งก็ได้มอบหมายภารกิจนี้ให้ขนส่งจังหวัดตากสาขาแม่สอดแล้วก็แขวงการทางแล้วก็เทศบาลที่เกี่ยวข้องครับอบตที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็จะมีแม่ปะมีท่าสายลวดแม่กุแม่ตาวต่างๆเนี่ยอำนวยความสะดวกนะครับเพื่อจะให้เขาเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยและที่สำคัญที่สุดเราก็เน้นย้ำก็ว่าเราตั้งด่านตรวจเนี่ยเป็นด่านอำนวยความสะดวกแล้วก็ต้องดูในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายและยาเสพติดด้วยและให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการเดินทาง
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมเตรียมการจัดงาน Midnight สงกรานต์สองแผ่นดินแม่สอดเมียวดี Sister City ค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล เป็นประธานการประชุม ร่วมกับว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด ผู้อำนวยการกองงาน เจ้าหน้าที่และพนักงานเทศบาลนครแม่สอดผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมประชุมครั้งนี้โดยพร้อมเพรียง โดยมีระเบียบวาระการประชุมว่าด้วยเรื่องการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายงาน การแจ้งกำหนดการจัดงาน Midnight สงกรานต์สองแผ่นดินแม่สอดเมียวดี Sister City โดยว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล รักษาการผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานเป็นผู้เสนอกำหนดการในที่ประชุม โดยจะมีการจัดงานในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา โดยใช้สถานที่จัดงาน บริเวณถนนพัฒนานครแม่สอด ถนนสายบายพาสแม่สอด ระหว่างแยกโรงแรมเซ็นทาราแม่สอดฮิลรีสอร์ท จนถึงบริเวณร้านข้าวต้มเจ้าสัว โดยใช้ชื่อถนนยอดข้าวซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น กระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจของอำเภอแม่สอด รวมถึงเสริมสร้างความใกล้ชิดระหว่างสองเมือง และการสถาปนาความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้อง Sister City โดยการจัดงานจะมีการจัดเวทีแสดงสองรูปแบบ โดยเวทีที่หนึ่งจะเป็นเวทีวัฒนธรรมบริเวณร้านข้าวต้มเจ้าสัว ซึ่งจะเป็นเวทีที่ใช้เปิดงานพิธีในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี เป็นประธานเปิดงาน และกิจกรรมการแสดงตามวัฒนธรรมไทย และเมียนมาที่สวยงามและน่าประทับใจ หลากหลายชุดการแสดง ทั้งในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายนและเวทีที่สองเป็นเวทีร่วมสมัย บริเวณแยกเซ็นทาราแม่สอดฮิลรีสอร์ท จะมีการแสดงของวงดนตรีที่ชื่นชอบของคนรุ่นใหม่ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย รอให้นักท่องเที่ยวทั้งภายในพื้นที่ และต่างพื้นที่มาร่วมสนุกในงาน Midnight สงกรานต์สองแผ่นดิน แม่สอดเมียวดี Sister City เทศบาลนครแม่สอดจ่ายเงินค่าตอบแทนให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด โดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครแม่สอด มอบเงินค่าตอบแทนประจำเดือนมีนาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด แก่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชน โดยมีผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ทำการมอบเงินค่าตอบแทนให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน จำนวนกว่า สามร้อย คน นายกลวัฒน์เพชรก้อนนักวิชาการสาธารณสุขคลินิกชุมชนอบอุ่น ชี้แจงถึงเรื่องเบี้ยเลี้ยงค่าป่วยการในการออกหน่วยบริการกำจัดลูกน้ำยุงลายในชุมชนของอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน การจัดตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขเข้าร่วมช่วยงานกองอำนวยการในงานมิดไนท์สงกรานต์คืนวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนที่ถนนยอดข้าว พร้อมได้กล่าวขอบคุณแก่อาสาสมัครสาธารณสุขทุกคนที่ได้ให้ความร่วมมือร่วมใจในการสร้างสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ ให้เกิดการประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกับประชาชนในชุมชน ซึ่งก่อให้เกิดความเข้าใจและความร่วมมือกันในการพัฒนางานสาธารณสุขชุมชนต่อไป อำเภอพบพระจัดการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำและคณะกรรมการหมู่บ้านตามโครงการหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งค่ะ อำเภอพบพระจัดการอบรมการพัฒนาศักยภาพผู้นำและคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยมีนายสหพัฒน์วรสิทธิ ปลัดอำเภอพบพระ เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำและคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยพันตรีพีรพล ประภาสโนบล หัวหน้าชุดวิทยากรกองทุนแม่ของแผ่นดิน ศูนย์เจ็ด เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยการจัดอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการตามโครงการจัดตั้งหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง เสริมสร้างกระบวนการด้านความคิดความรู้ เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาของหมู่บ้านชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน จัดตั้งและพัฒนากองทุนหมู่บ้านแม่ของแผ่นดิน สู่ความยั่งยืน พัฒนาหมู่บ้านชุมชนที่ยังไม่ได้พระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้มีการดำเนินงานเพื่อรองรับตามกระบวนการอย่างเป็นรูปธรรม และเพื่อให้ความรู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำริ โดยมีผู้เข้าร่วมรับการอบรมครั้งนี้กว่า หกสิบ คน หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้ว ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ